ดาวเรืองมีฤทธิ์จ้วยขับลมในกระเพาะอาหารเนาะ แล้วก็มีฤทธิ์ฮักษาโรคริดสีดวงทวารโดยตรงเจ้า จะช่วยกระจายหลอดเลือด หลอดลม ลดความดันโลหิตสูงได้ โดยก๋านใจ๊ดอกมาต้มกับน้ำนะเจ้า เพื่อตี้เฮาจะเอามาดื่มเนาะ จ้วยอาก๋านแก้วิงเวียนศีรษะได้เจ้า สวัสดีเจ้า ปะกั๋นแหมแล้วกับ phatta supasit เนาะ วันนี้พัดจะปาคุณผู้ชมไปผ่อไม้ดอกชนิดนึ่งเจ้า จ้วยฮักษาท่านตี้เป๋นโรคริดสีดวงทวารเนาะ ดอกไม้ชนิดนี้เอามาชง เอามาเป๋นพวงมาลัย เป๋นไม้มงคลได้ตวยเจ้า นั่นก็คือดอกดาวเรือง เดี๋ยวพัดจะปาไปผ่อเนาะ ดอกดาวเรืองเปิ้นหว่านไว้ในบ้านเนี่ยเจ้า บ่ได้หว่านไว้ในสวนเนาะ หื้อความสวยงามในบ้าน แล้วก็เป๋นสิริมงคลตวยเจ้า เดี๋ยวพัดจะปาไปผ่อดอกดาวเรือง สมุนไพรชนิดดอก จ้วยได้อย่างดีเลยเจ้า พัดอยากจะนำดอกดาวเรืองมาหื้อท่านผู้ชมได้ฮับฮู้ฮับทราบเจ้า ในสรรพคุณของดอกดาวเรืองเนาะ มีเยอะมากเลย แบบตี้ว่าหลายท่านเนี่ยคาดบ่เถิงเลยก็มีเจ้า สรรพคุณของดอกดาวเรืองนั้น ตี้พัดเกยนำเสนอไปก่อนหน้านั้น คือทำเป๋นชาชงเนาะ ท่านใดตี้มีดอกดาวเรืองเยอะๆ นะเจ้า แต่ต้องเป๋นดอกดาวเรืองตี้เฮาเพาะปลูกเองนะเจ้า มันจะบ่มีสารเคมีเนาะ ปลูกเองต๋ามธรรมชาตินะเจ้า หื้อแห้งแบบนี้ แล้วเฮาก็เอามาชง เอาตากหื้อแห้งเลยเจ้า แล้วก็มาชงเป๋นชาฮักษาโรคภัยต่างๆ เหล่านี้ได้ดีเจ้า แก้วิงเวียนศีรษะหรือว่าเมาหัวเนี่ยเนาะ น้ำมันระเหยตี้สกัดมาจากดอกดาวเรืองนะเจ้า มีคุณสมบัติจ้วยระงับประสาท แก้วิงเวียน หน้ามืด เป๋นลม จะช่วยกระจายหลอดเลือด หลอดลม ลดความดันโลหิตสูงได้ โดยก๋านใจ๊ดอกมาต้มกับน้ำนะเจ้า เพื่อตี้เฮาจะเอามาดื่มเนาะ จ้วยอาก๋านแก้วิงเวียนศีรษะได้เจ้า จ้วยฮักษาริดสีดวงทวารได้ตวยเจ้า ดาวเรืองมีฤทธิ์จ้วยขับลมในกระเพาะอาหารเนาะ แล้วก็มีฤทธิ์ฮักษาโรคริดสีดวงทวารโดยตรงเจ้า โดยตำรับจากประเทศอินเดีย จะใช้น้ำคั้นจากช่อดอกดาวเรืองนะเจ้า มาดื่มแก้ริดสีดวงทวาร หรือใช้น้ำคั้นจากช่อดอกผสมน้ำอุ่นแล้วนั่งแช่ เพื่อลดอาการบวมของแผลริดสีดวงทวารหนักเจ้า วิธีนี้จะจ้วยหื้อหลอดเลือดหดตั๋ว ทำหื้ออาก๋านบรรเทาลง และนอกจากนี้ยังมีสรรพคุณในก๋านบรรเทาอาก๋านปวดท้องจุกเสียด และฮักษาอาก๋านปวดท้องหนักๆ คล้ายไส้ติ่งอักเสบได้ตวยเจ้า ดาวเรืองนั้นยังจ้วยบำรุงสายต๋าได้ดี เพราะดาวเรืองเป๋นแหล่งรวมของวิตามินเอ แล้วก็สารเคมีสำคัญ เช่น สารเบต้าแคโรทีนต๋ามธรรมชาติ เมื่อเข้าสู่ร่างก๋าย สารนี้จะเปลี่ยนเป๋นโปรวิตามินเอ ซึ่งมีสรรพคุณจ้วยบำรุงสายต๋าเจ้า โดยนำดอกของดาวเรืองเนี่ยเนาะ ไปตากแห้ง แล้วนำมาชงเป๋นชาดื่มเจ้า เพราะว่าดาวเรืองมีสารแซนโทฟิลเจ้า ซึ่งเป๋นแคโรทีนอยด์ชนิดนึ่ง มีส่วนประกอบเป๋นโมเลกุลตี้มีออกซิเจนได้แก่ลูทีน แล้วก็ซีแซนทีนนะเจ้า ตี้จัดว่าเป๋นสารบำรุงสายต๋าจากพืชมีสีเนาะ มีคุณสมบัติช่วยป้องกั๋นความเสื่อมของจอประสาทต๋าได้เจ้า นอกจากนี้ยังช่วยหื้อร่างก๋ายสดชื่น ขับลม และจ้วยในก๋านทำงานของลำไส้ได้ดีตวยเจ้า ดาวเรืองมีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ยับยั้งเซลล์มะเร็งเจ้า จากก๋านศึกษาของสำนักข้อมูลสมุนไพรมหาลัยมหิดลนะเจ้า พบว่าสารสกัดน้ำของดอกไม้สี่ชนิด มีดาวเรือง ดาวกระจาย พวงชมพู แล้วก็เฟื่องฟ้า มีฤทธิ์ในก๋านต้านอนุมูลอิสระได้ดีที่สุดเจ้า ซึ่งสารตี้พบในดอกไม้ทั้งสี่ชนิดนี้ ส่วนใหญ่เป๋นกรดฟีนอลิกเนาะ แล้วก็ฟลาโวนอยด์เจ้า และในดอกดาวเรืองจะมีกรดฟีนอลิกสูงกว่าดอกไม้ชนิดอื่น 3-4 เท่าเลยเจ้า ดาวเรืองยังจ้วยสมานแผลฮักษาสิวได้ตวยเจ้า โดยก๋านใจ๊ใบของดอกดาวเรือง ใบแบบนี้นะเจ้าเนาะ มาต๋ำแล้วก็พอกบริเวณตี้เป๋นสิว หรือว่าจะนำไปต้มเอาใบนะเจ้า เอาใบของเปิ้นนี่ ไปต้มกับน้ำ แล้วเอาน้ำมาล้างหน้าเจ้า ท่านใดตี้เป๋นสิว สิวเต็มหน้าเต็มต๋าบ่หาย ลองใจ๊สูตรนี้ผ่อเต๊อะเจ้า ดีแต๊ๆ เลย สรรพคุณต่างๆ ก็มีอีกเยอะเจ้า อย่างเช่นช่วยบำรุงผิวพรรณเนาะ ชงกิ๋นนี่ดีขนาดเจ้า แหมอย่างนึ่งก็คือป้องกั๋นแล้วก็กำจัดศัตรูพืชเจ้า โดยใจ๊ดอกดาวเรืองเนี่ยมาคั้นแล้วกรองเอาน้ำเนาะ หื้อได้ปริมาณครึ่งปี๊บเจ้า นำไปผสมกับน้ำสบู่ 1 ช้อนโต๊ะ เพื่อเป๋นสารจับใบเนาะ นำไปใช้กำจัดหนอนแล้วก็เพลี้ยต่างๆ เจ้า จ้วยในก๋านปวดฟันตวย ดอกดาวเรืองนี่นะเจ้า ใจ๊แก้อาก๋านปวดฟัน เฮาจะทำเป๋นน้ำยาบ้วนปากก็ได้ โดยบ่ต้องพึ่งยาแก้ปวดเลยเจ้า ท่านไหนปวดฟัน ลองต้มดอกดาวเรือง หรือว่าถ้ามีดอกดาวเรืองตี้ตากแห้งก็ลองเอามาชงชาแล้วมาอมแล้วก็บ้วนทิ้งเนาะ อาก๋านปวดฟันเสียวฟันเนี่ยจะจ้วยฮักษาได้เจ้า และนี่ก็คือสมุนไพรดอกดาวเรืองเจ้า ถ้าบ้านไหนมี เก็บตากไว้เต๊อะเจ้า เพราะว่าเป๋นสมุนไพรพื้นๆ เนาะ เวลาเฮามีโรคมีภัยอะหยังเกิดขึ้น เฮาก็จะได้เอามาใจ๊ เพื่อตี้ว่าจะจ้วยฮักษาโรคภัยต่างๆ ตี้เกิดขึ้นกับร่างก๋ายของเฮาเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อพัดตวยเนาะ วันนี้พัดลาไปก่อนกับสมุนไพรดาวเรือง ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า